ครับ สำหรับบทเพลงที่จบลงไปนะครับคือเพลงนกขมิ้นครับ ผมว่าชีวิตผมเหมือนเพลงนกขมิ้นเพลงนี้นะครับเพราะว่านกขมิ้นก็คือนกน้อยๆที่บิน ไปเรื่อยๆเหมือนกับการเดินทางของ ดนตรีคนดนตรีอย่างผม ผมเอง ในส่วนของครอบครัวของผม ไม่มีใครเป็นดนตรีเลยสักคน เป็นวิศวกร เป็นนักธรณีวิทยาเป็นครูสอนฟิสิกส์ เดี๋ยวผมเองเป็น เหมือนเป็นหลานชายคนหนึ่งที่ คือเลือกมาเรียนดนตรี ซึ่งซึ่งก็คงแปลกกับครอบครัวของผม นะครับ ผมเองได้มีโอกาสเริ่มเรียนดนตรีตั้งแต่ประถมศึกษา นะครับ ทุกๆวันเนี่ยผมจะต้อง มายืนรอคุณพ่อหน้าโรงเรียนพ่อจะมารับตอนห้าโมงเย็นบ้างหกโมงเย็นบ้าง แล้วก็จะได้มีโอกาส ครูนะฮะอาจารย์ อาจารย์ ท่านจะชอบจะเดินมาถามอยู่เรื่อยๆว่า ต้องรอใครต้องรอใครอยู่หรออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะรอพ่อครับพ่อจะมารับตอนห้าโมงเย็นหกโมงเย็นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจารย์เขาก็เอางี้ไหมโต้งไป มาซ้อมดนตรีกับครูไหมตอนเย็นๆกว่าพ่อที่จะมามารับอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไป ก็โอเคครับอาจารย์ครับผมไปกับอาจารย์อะไรเงี้ยก็ไปซ้อมดนตรีกับอาจารย์ ในตอนแรกๆก็อาจารย์เขาก็จะให้ตีกรับตี ฉิ่งอะไรประกอบจังหวะไปเรื่อยจน พอโตขึ้นมาสักนิดนึงน่าจะอยู่ประมาณปสองได้อาจารย์บอกต้องต้องน่าจะไปเรียนเครื่องดนตรีที่บรรเลงทำนองบ้านได้แล้วนะ ก็ งั้นไปเรียนขลุ่ยไหมเดี๋ยวครูส่งไปเรียนขลุ่ย อาจารย์ก็เลยผมว่าโอเคครับอาจารย์ให้ผมเรียนอะไรผมก็เรียน <laughs> ตอนเด็กๆเนาะ ก็มีโอกาสไปเรียนขลุ่ยแต่เวลาไปเรียนขลุ่ยเนี่ยมีข้อแม้ว่าเวลาไปเรียนขลุ่ยเนี่ยจะต้องไปเรียนกับบ้านครูบอยนะบ้านครูบอยจะอยู่ ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนนะครับบรรยากาศเวลาไปเรียนบ้านครูบอยนี้ก็เป็นเป็นชุมชนนะครับ เวลาเดินไปเนี่ยจะเป็นแบบเป็นทางไม้นะครับเราก็จะเดินเดินเดินไปเรียนลักษณะเนี้ยนะครับเดินไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่า บางวันก็จะมีหมาไล่ไล่ข่วนเราบ้าง <laughs> นะฮะแต่ว่าตามประสาเด็กๆนะฮะแต่สิ่งที่เรา เดินทางไปเวลาไปเรียน เราจะเจอคุณตาอยู่ท่านหนึ่ง ท่านจะ ชอบเอาซอด้วงเนี่ยมานั่งสีอยู่หน้าบ้าน มานั่งสีอยู่หน้าบ้านแล้วก็เปิดวิทยุสีไปไปกับพร้อมกับวิทยุ ในวัยเด็กเราก็ เป็น question mark เนาะว่าเอ๊ะทำไมคุณตาไม่ยอมไปเล่นกับกับใครไม่ยอมไปเล่นกับวงเลยหรือว่า หรือว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่เราสังเกตเห็นคุณตาคือทุกครั้งที่คุณตาเห็นเราเดินผ่านพร้อมถือขลุ่ยเนี่ยคุณตาจะแอบยิ้มให้เราแล้วเห็นรอยยิ้มจากความสุขที่คุณตาได้มีโอกาสสีซอไปกับวิทยุอะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมเองก็ก็เห็นรอยยิ้มของท่านนะครับ ก็เรียนดนตรีอย่างเงี้ยมาจนจบประถมศึกษาเรียนจนจบประถมศึกษาแล้วก็ต้องย้ายตัวเองไปเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษากลับไปที่หัวหินครับ ก็ไปเรียน ปกตินะฮะ อาจารย์ที่โรงเรียนก็เมตตาอีกเห็นว่าเราเป็นดนตรีดนตรีดนตรีไทยในในหลายๆเครื่องมือก็ ต้องช่วยสอนเพื่อนๆหน่อยได้ไหมช่วยสอนน้องๆหน่อยได้ไหม ผมก็ได้ครับอาจารย์ ก็มีโอกาสได้สอนน้องๆสอนเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็แปลกที่เวลาเรามีโอกาสได้สอนน้องๆสอนเพื่อนๆสอนพี่ๆเนี่ยเราจะมีความสุขทุกครั้งที่เราเห็น พี่ๆน้องๆได้มีโอกาสเล่นดนตรี บ่อยครั้งที่พอหลังจากที่เราสอนพี่ๆน้องๆเล่นเสร็จเป็นวงปุ๊บผมเองต้องเดินออกมาจากห้อง เพื่อแอบมาฟังเสียง ดนตรีที่เขาเล่นกันแล้วก็แอบมีความสุขแอบอมยิ้ม แอบรู้สึกดีใจกับสิ่งที่เราได้เราได้ทำตรงนี้ พอมาส่วนในพอเราจะย้ายขึ้นไปเรียนต่อม.ปลาย ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่ตัวผมเองต้องเลือกสายเรียน คือ เราก็ไม่รู้อะไรนะฮะแต่ว่ารู้ว่าที่บ้านบอกว่าต้องไปเรียนสายวิทย์คณิตนะอะไรเงี้ยผมก็ไปลงสายวิทย์คณิตนะครับเรียนสายวิทย์คณิต สิ่งที่ที่ตามมาก็คือในทุกๆวันผมจะต้องถูกให้ไปเรียนพิเศษฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย ซึ่งผมก็เรียนครับเพราะว่าที่บ้านให้เรียนผมก็เรียน ในขณะที่ผมเรียนผมก็ ยังคงซ้อมดนตรีเล่นดนตรี สอนดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็มีความสุขไปไปด้วยกันแต่พอถึงจุดหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็น จุดเปลี่ยนที่สำคัญก่อนจะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย คิดหนักเครียดพอสมควร ที่จะต้องเลือก ที่บ้านก็ กดดันอะไรบางอย่าง ด้วยความที่ ส่งเราเรียนพิเศษฟิสิกส์เคมีชีวะมาโดยตลอด เราเองมีความรักแล้วก็ชอบดนตรี ก็เลือกดนตรีแล้วแหละใจเนี่ยเลือกดนตรีแล้วว่าเราต้องเรียนดนตรี แต่เขาว่าเรียนดนตรีเนี่ยที่บ้าน จะว่าอย่างไรจะว่ายังไงต่อ ก็ เดินไปบอกเขาว่าผมจะเรียนดนตรีนะ แต่สิ่งที่ผมได้รับกลับมา มันคือคำคำหนึ่งที่ ฝังใจจนถึงทุกวันนี้ เออดี กูจะไปทำสัมปทานที่วัดให้มึง คือคำนี้มันเป็นคำที่มัน มันมันแทงใจอ่ะ แทงความรู้สึกว่าเฮ้ยที่ผมเรียนในสิ่งที่ผมรักอ่ะผมเรียนในสิ่งที่ผม ผมชอบดนตรีมันไม่มีคุณค่าเลยหรือไง ทุกคนจะมองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เลยเหรอ มันเป็นคำที่มันทำให้เรารู้สึกว่า เกิดเกิดอะไรขึ้นกับเรา กับตัวเรา แต่ผมยังโชคดีนะครับ ที่ผมมีโอกาสคุยกับแม่กับพ่อ แล้วแม่กับพ่อบอกว่า แล้วแต่โต้งเลยโต้งจะเรียนอะไรก็แล้วแต่โต้ง แล้วผมก็บอกกับแม่พ่อว่าผมขอเลือกในสิ่งที่ผม อยากจะเรียน อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ขอให้มันอยู่ในความรับผิดชอบของผม ผมจะยอมรับมันกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไป คำนี้เป็นคำที่ ที่ผมยัง ต้องขอบคุณแม่กับพ่อที่ให้โอกาสผมเลือกในสิ่งที่ผมรัก ผมก็มีโอกาสมาเรียนที่ม.บูรพาแห่งนี้ครับ มาเรียนที่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาดนตรี Thai เนี่ยครับ ผมมาอยู่ที่นี่โนเนมมาก เพราะผมไม่รู้จักใครเลย แต่ผมก็ยังมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่ผม ทำอยู่รักอยู่ ทุกครั้งที่ผมสอนดนตรีผมรักในสิ่งที่ผมทำ ความโชคดีในตัวอีก ผมมีอาจารย์ที่เมตตาผมหลายคน รู้ว่าผมชอบสอนดนตรี โต้งไปสอนโรงเรียนนี้ให้หน่อย ต้องไปสอนเด็กคนนี้ให้หน่อย ผมก็ไป เพราะผมมีความสุขกับผมสิ่งที่ผมทำ ผมสอน มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญจุดหนึ่งที่ผม มีโอกาส ได้ไปสอนที่โรงเรียน อนุบาลบ้านบางพระ บางพระเนี่ยศรีราชา เวลาผมไปสอนเนี่ยสมัยก่อนผมเป็นนิสิตผมก็ไม่มีรถนะ ผมก็เดินจากม.บูรพาเนี่ยไปตลาดหนองมน แล้วนั่งรถสองแถวจากตลาดหนองมนไปบางพระ แล้วก็ขากลับก็นั่งรถสองแถวกลับมาแล้วก็เดินกลับมาที่ม.บูรพา ผมไปสอน ก็เห็นเด็กๆน่ารักน่ารักมา ยืนรอครูยืนชะเง้อชะแงะอาจารย์มายังพอเห็นอาจารย์เดินมาอาจารย์ผมเดิน จากตลาดบางพระเข้าไปที่โรงเรียนอีกนะครับ เด็กๆก็มาชะเง้อชะแงะรอดูว่าอาจารย์มายังอาจารย์โต้งมายัง แต่ผมก็มีความสุขกับสิ่งที่ผมทำ เพลงแรกที่ผมได้มีโอกาสสอนเด็กๆนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ฟังว่าเพลงอะไร เพลงนี้หลายคนฟังอาจจะอาจจะดูว่ามันมันมันเล็กเนาะมัน มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนแต่เชื่อผมไหมว่าสิ่งที่ผมเห็นน่ะหลังจากที่เด็กเล่นได้เนี่ยคือแววตาของเด็กที่มีความแบบดีใจ มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำเขาได้เล่น แล้วเชื่อไหมว่าเพลงนี้เป็นเพลงเริ่มต้น ที่เขาเอาไปต่อยอดทุกวันนี้เด็กที่ผมสอนเนี่ย เขาไปเป็นครูตามโรงเรียนต่างๆ เขาไปอยู่ต่างประเทศไปเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมเพราะจากเพลงนี้จากเริ่มต้นในจุดนี้ ผมไม่รู้ภายหลังว่า ในขณะที่ผมสอนมา สองสาม ปีเนี่ย ผมจะได้รับค่าตอบแทนครั้งละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถ้าหักกับค่ารถก็คงเหลือไม่เท่าไหร่ ผมไม่รู้ภายหลังว่า เงินที่ผมได้มาเนี่ยค่าตอบแทนน่ะหนึ่งร้อยบาทบ้างหนึ่งร้อยยี่สิบบาทบ้างเนี่ย มันเป็นเงินของเด็กๆที่รวมกันแชร์มาให้ผม สิบบาท สิบห้าบาทยี่สิบบาท มันคือสิ่งที่เด็กเขามาตอบแทนเรา แต่เรา เมื่อเราได้ยินสิ่งเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยเราเราไม่ คือไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้อันนั้นเด็กนะครับแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่าตัวเงิน แล้วเด็กเขาไม่รู้จะตอบแทนอะไรกับเราเขาก็มีในสิ่งที่เขามีเนี่ยพยายามให้เรา นี่เป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่าต่อไปผมจะต้องไม่ ผมต้องทำต่อ ผมต้องทำต่อจะต้องไม่หยุดจะต้องทำต่อต่อไป ในขณะที่ผมสอนผมเป็นนิสิตอยู่เนี่ยผมเองก็มีโอกาสทำงานกิจกรรมชมรมดนตรีของมหาวิทยาลัย ผมมีโอกาสได้ทำกิจกรรมต่างๆได้พาเพื่อนๆนะไปเล่นดนตรีไทยนะโดยเฉพาะที่เกาะลอย นะไปเล่นดนตรีเอาวงไปเนี่ยนะฮะเจ็ดแปดคนมานั่งเล่นกัน ก็มีความสุขดีคนวิ่งจ็อกกิ้งก็จะเห็น วงดนตรีไทยวงเล็กๆวงหนึ่งเล่นอยู่บางคนก็วิ่งวิ่งมาชะเง้อชะแงหน่อย บางคนก็ถือขนมนมเนยมานั่งฟังเราเล่นดนตรีไทย เราทำกิจกรรมอย่างเงี้ยไป บางวันเนี่ย มีคุณตาคนหนึ่งเนี่ยสะพายซอมาเดินนะ หนูหนู ตาขอเล่นด้วยหน่อย มาเลยตาครับเชิญเลยครับตาก็มานั่งเล่นกันนะ พอสัปดาห์ต่อมา คุณตาก็มาเหมือนเดิมคราวนี้มีคนถือขิม ถือซอ ถือขลุ่ยมาเล่นกับเราสนุกสนานไปกับเราบางคนไม่มีเครื่องดนตรีหนูหนูป้าขอร้องเพลงด้วยคน ป้ามาเลยครับป้าจะร้องเพลงอะไรเดี๋ยวป้าขอร้องเราดวงเดือน ยิ่งทำให้เกิดความ อบอุ่นทางด้านดนตรีด้วยคนที่มีใจรักทางด้านดนตรีด้วยกัน มาร่วมกันบรรเลงมันเลยกลายเป็นโจทย์ให้เราคิดว่า ต่อไปเราจะทำอะไรดีให้กับคนดนตรีเนี่ยได้มาร่วมกันสนุกกันนะครับ จนกลายเป็นโครงการที่ผมทำอยู่หลักๆคือโครงการดุริยนฤมิต ปีนี้ปีที่สิบสองที่ผมทำ แล้วมีเด็กมีคนเล่นดนตรีด้วยกันเนี่ยจากเจ็ดคนยี่สิบคนแปดสิบคนสองร้อยคนห้าร้อยคนตอนนี้เป็นพันคนมาเล่น ผมได้มีโอกาสทำเพลงแต่งเพลงเพลงหนึ่งนะครับเพื่อให้คนดนตรีเหล่านี้มาสนุกกันร่วมกันนะครับชื่อเพลง สานติรสดนตรีไทย รวยรสกุสุมานที่หวานล้ำ ไม่ชื่นฉ่ำเหมือนน้ำใจในครานี้ ดุจฝนทิพย์ร่วมทานสารฤดี เป็นห้วงนาทีที่หยาดเย็น สะเทือนกัมปนาทปี่พาทย์ก้อง เพียงหกห้องณภาสถานเห็น ว่าสยามยังยุคทองใช่ลำเค็ญ คนดนตรีมิแฝงเล้นหลบอายใคร ไว้ ไว้ ลีกลิ้วพลิ้วพรมเสียง แจ้วจำเลียงเล่าเรื่องลอยเครื่องสายมโหรี ดังมาลายเอ่ยสลับลายคล้องใจ พลิงพราย ละไมละมุน ลีนหอมถ้อยเอื้อนที่เยือนโอด สนอโสดแม้โลกจะเปลี่ยนหมุน องค์เจ้าฟ้าจะกี่แก้วเอ่ยทรงคำจุน เป็นบุญของชน คนดนตรี